จ พระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธองค์ผู้ทรง ญาณ พระองค์ทรงมีซึ่งเมตตา สร้างศาสนา พาสัตว์โอ ข้าม สงสารลำงอน เหมือนแสงสว่างส่องทางให้เราท่าน ได้พ้นผ่านความทุกข์ สุข สบายนั้น จะขอไหว้ พระธรรมคำสั่ง สอน สมเด็จพระชินวร ท่านตรัสไว้ สอนให้มีศีลธรรม วัฒนธรรมประจำใจ ให้ชาวไทยรู้ ทั่ว ว่าชั่ว ดีนะ จะขอไหว้ พระสงฆ์ ดำรงพระศาสนา ตลอดมาถึงเราท่าน ทุกวันนี้ ท่านได้แนะนำคำสั่งสอน ของพระมุนี สมเด็จพระชินสีท่านสั่งสอน นิกร ชน สอนให้มีศีลธรรม วัฒนธรรมประจำจิต อย่าได้คิดทุจริตผิดเหตุผล สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรมประจำตน เกิดเป็นคนจงทำดี มีเมต ตา นะ จะ ขอไหว้ เทวันทวนละทุกเออเออสถาน ตลอดวิมาน แดนดาวว่าดึงสาง ตลอดทาง อินพรหม ยมเทวา จงมาสถิตที่ พิธี เนอ เออมงคล จะขอไหว้ พระภูมิพูดผีทั้งสี่ทิศ ที่สถิตตามตำแหน่งทุกแห่งนะ เออ นั้นจงมาสถิตที่พิธีมงคล ขอทุกคนในพิธี จงมี นะ เออชัย จะไม่ให้เต็นยกได้ยังไงท่านหมุนอย่างนี้ อยู่ตรงนี้ อาจารย์ไปทำมาหลายที่นะไม่เคยเจออย่างนี้เลยนะ เรื่องจริงนะ มาเยอะจริงๆมาเยอะจริงๆมาเยอะมาก เพราะว่าเป็นเป็นที่ติดเขาติดอะไรด้วยซึ่งมันไม่ใช่มีแต่บ้านคนที่แบบมันจะมีแต่เฉพาะตรงนี้คือแบบ ไม่มีอาณาเขตมันมีอาณาเขตก็เพราะว่าคนมาแบ่งกันเองแต่ข้างบนมันไม่ใช่อ่ะ จุดธูปเก้าดอกค่ะ ให้เจ้าภาพจุดให้เจ้าภาพจุด ก็เห็นว่าท่านกำลังวนวนอย่างเนี้ย หนึ่งสองสามอึดใจเป็นก็ยกขึ้นคือเห็นก่อนนะอาจารย์เห็นก่อน